อยู่แก้ผ้านะครับ พลัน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 น้ำตื้นครับโอ้โหเย็นสบาย ทำไมเขาบอกเป็นตัวผู้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้พบกับผมครับอาทิตย์ชีวิตบ้านๆ
พาเพื่อนๆมาตรวจโควิด
<laughs> เรื่องราวบ้านๆเล่าผ่านออนไลน์นะครับ รายการที่จะนำท่านทุกคนไปตรวจโควิดกันนะครับวันนี้
เป่าภาษี
ตรวจเสร็จเรียบร้อยครับ
ก็แยกกันครับ พี่ทำกินของพี่พี่ทำกินของพี่
ผลยังไม่ออกครับแต่ว่าโดนกักตัวครับ
ไปก่อน
เออ
โดนกักตัวเรียบร้อย ประมาณสัก หกเจ็ดวัน
อันนี้คนหนึ่งด้วยเหรอ
หกเจ็ดวันผมจะต้องไปแยกอยู่ละ
คนหนึ่งก็กักตัวด้วยเหรอ
ผมพาไปเลี้ยงเป็ดนะครับ
ชื่ออะไร อ๋อลูกชายด้วยอ๋อ
พาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไปไปเตรียมอุปกรณ์กัน กักตัวก่อน ฮะเตรียมอุปกรณ์ห้ากินก่อนนะเอาอะไรกินดีวะเนี่ย
ก็โทรมาคุยกันได้นะครับโทรมาเบอร์มอใจก็ได้ เผื่อให้เผื่อ เอ ที เค สามให้หรือใครมีเป๋าตังแอปเป๋าตังก็สแกนรับชุดตรวจไปตรวจเองดูก่อนได้ถ้ามีอาการค่อยตรวจนะครับถ้าไม่มีอาการไม่ต้องตรวจ
ผลตรวจคือปกติครับแต่ว่าต้องโดนกักตัวครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ <laughs> ยังงงๆอยู่ไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อน จะเอาอะไรก่อนดีทำอะไรก่อนดี เนี่ยผมต้องนอนตรงนี้ครับวันนี้ผมต้องนอนในโรง เห็ดเนี่ย การ การทำนาปลูกข้าวเหนียวผมไม่ไม่ถ่ายคลิปแล้วนะนะครับผมต้องเตรียมที่นอนก่อนโอ้โหมันรกเหลือเกิน อาจจะมีงูเงี้ยวกลางคืนมีงูเข้ามาได้ ผมขอเตรียมที่นอนก่อนนะ เรื่อยด้วยนะ พร้อมที่จะสร้างบ้านในป่าได้เลย เอาไปหลบก่อน เนี่ยผมจะนอนตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวห้วยก่อนลำห้วยที่ผมอยู่ใกล้ๆ ผมจะนี่ไปซักครับนี่ไปซัก ทุ่งนา นี่ครับเป็ดผมอยู่ด้านโน้นนะ ผมจะเรียกมันมานะ มาเร็ว ตอนเย็นนะครับมันจะทำท่ามันกลัวไม่กล้าลง อ่ะเร็ว ผมจะเอานี้มาซักครับเอาที่นอนมาซัก ผมจะเอาที่นอนไปตากก่อนนะครับ ตอนแรกจะไปกำแพงเพชรตอนนี้มันใกล้ไป เอาไปตากดีกว่า ทุย <laughs> ตากไว้ตรงนี้แหละตรงนี้เป็นที่ย่างหมูผมนะครับ ถ้าใครติดตามผมต้องนานแล้วจะรู้ว่าตรงนี้เป็นคลิป ที่ผมถ่ายตอนย่างหมู ซักเกลี้ยงก่อนเนี่ย ไม่เกลี้ยงครับซักไหม เดี๋ยวภารกิจประจำวันนะครับผม ไปคุณเป็ดก่อน มาแล้วไปดูเป็ดกันครับ นี่ลูกน้องผมมาเพียบเลยตอนนี้เย็นแล้วครับห้าโมงเย็นแล้ว ผมต้องคุณเป็ดก่อน เป็ดเดี๋ยว <laughs> เลี้ยงอาหารผมเป็ดนี้ผมเลี้ยงมานานแล้วนะ ผมก็ถ่ายคลิปไว้ต้องนานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ลงเดี๋ยวผมจะลงให้ดู เดี๋ยว ก็ต้องมาห้ามเป็ดก่อน ให้ดูครับ นี่เป็นหญ้าครับหญ้าหญ้าหั่นครับ ผมจะเอาหั่นให้มัน นี่เป็น ข้าวโพดครับข้าวโพด เดี๋ยวเพิ่งกิน เดี๋ยวเพิ่ง แย่งกันนะครับ กินกันน่าดูเลย นี่ครับ ยาหั่นกับ ข้าวโพดบด ยาหั่นไม่มีต้นทุน มีข้าวไฟด้วย ข้าวไฟนิดหน่อยแต่ว่าข้าวโพดเนี่ยโลละ สิบสี่บาทนะครับแพงครับอาหาร เทียบกับอาหารแล้วโลละถ้าเราซื้อยกกระสอบอาหารก็ สิบห้าบาทเอง คิดเอานะครับว่าจะซื้อข้าวโพดแล้วจะซื้ออาหาร แล้วแต่ นี่เอ้า ไม่กิน ไม่ได้แกล้งนะครับ กิจกรรมประจำวันต้องเลี้ยงปกติพวกเลี้ยงทุกวันอยู่แล้วแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยว ก็แก้เซ็งครับเป็นเพื่อนเรา แล้วก็ถ่ายไปให้ดูกินดีครับกินดีมากเลยให้ดู แย่งกันน่าดูเลย ปั๊บปั๊บเลยอะ ดีครับเพื่อนๆวันนี้มีคนมาเยี่ยมแล้ว ไม่ใช่ครับเขามาเก็บเอกสาร ห้าคนอยู่ไหนวะ มาเก็บเอกสารนะครับ การกักตัว
อบตมาพอดีเลย
โอ้กำลังจะรับท่านหน่อย มันก็รกน่าดูนะครับที่อาบน้ำ <laughs> ดูครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเดี๋ยวต้องมาตัดหญ้าแล้วมั้ง จริงผมมาทุกวันนะแต่ว่าที่มานะผมก็ใส่รองเท้าบูทนะครับ เคยมีป้าสำอางเยอะ ไม่อยากจะเล่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะทำไมว่า <laughs> ตกใจตัวเอง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมผมอยู่ในกลุ่มเสี่ยง พอดีวันนั้นอ่ะผมไปเตะฟุตบอล แล้วผมติดต้นไม้ไปด้วยต้นน้อยหน้าเป็นต้นน้อยหน้า น้อยหน้าที่ผมขายนะครับผมจำหน่ายตามต้นร้อย แต่นี้ผมก็ติดไปด้วยที่สนามบอลอ่ะใส่รถไป พอเตะบอลเสร็จผมก็ไม่ได้ใส่แมสอ่ะผมก็ไปเลย ไปส่ง ไปส่งต้นน้อยหน้านะครับ ส่งให้เพื่อนผมไอ้คนที่ติดมันติดไปแล้วครับ ไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว ผมพอไปส่งต้นไม้ผมกลับมาก็ อีกวันหนึ่งก็ได้ยินข่าวว่า บ้านเขาติด โอ้กระรอกวิ่ง กระรอกวิ่ง เสียดายไม่ได้ปืนมายิง ดำรงชีพด้วยอยู่ในป่ายิงกระรอกกินได้มั้ง ไม่มีไม่มีปืนครับ แต่มีปืนมันไม่เห็นอย่างนี้ พอดีพอได้ยินข่าวว่าบ้านเขาติดเขาก็ไปตรวจเขาก็ยังไม่ติดนะครับแต่ว่าพอตรวจรอบสอง ตกลงเป็นนะครับ เดี๋ยว ผมก็เลยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอาบน้ำแล้วครับตรงนี้ เป็นไงครับน้ำห้วยน่าเล่นไหมครับ เอาชีวิตรอดในป่าสิบเอ็ดวัน มีคนเปล่าวะ มันมีแก้ผ้านะ ไม่มีคนอยู่แก้ผ้านะครับ พลัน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  ครับเดี๋ยวผมอาบตรงนี้ โอ้โหอะไรนะ ตะวันให้ผมด้วย ผมจะอาบแล้วนะครับ ปั๊บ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  หุย น้ำตื้นครับโอ้โหเย็นชิบหาย เป็ด เป็ดผมไปได้หมด อาบตรงนี้แหละครับมันเป็นเป็นหินนะครับมันจะไม่ ไม่ไม่เลอะตีน ไม่ได้เอายาสระผมมา สระเลย อาการมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนจะเป็นหวัด แสบคอครับ แสบคอนะครับเสียวๆเหมือนกันนะครับ กลุ่มเสี่ยง แสบคออุด ก็เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะพรุ่งนี้ ว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างจริงๆแล้วผมมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง คือการตีข้าวยังไม่ได้ถ่ายให้ดู ดูบอลครับ ดูบอลดูบอล บีจีกับเชียงใหม่ครับสองศูนย์แหละ สุพรรณไม่ได้ดูครับสี่ศูนย์ครับ ยังไม่รู้พอสาเหตุอะไรน่าจะไล่โค้ชอเดบาโย ยุงเยอะมากยุงเยอะ ยังไม่ได้เอามุ้งมาเลย อันนี้ขอบคุณนะครับทางอบตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่โคตร เอาขนมมาฝาก เยอะแยะเลยน้ำแล้วก็ไข่ ข้าวสาร แล้วก็แมสอะไรถุงยางชีพครับถุงยางชีพ จริงๆถุงยางชีพ เอาเป็นเงินเอาไปขายได้ป่ะเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะครับอบตกับท่านผู้ใหญ่เอามาฝากเอามา ให้ผมถึงที่เลย นอนที่นี่แต่ไปขี้บ้านร้างนะครับ ผมนอนตรงนู้นแต่ผมมาขี้บ้านร้าง บรรยากาศจะน่ากลัวนะครับ ขออนุญาตนะครับ บ้านร้างไม่มีไฟ ไฟมีนะครับไม่ได้ติด ผมจะเข้าห้องน้ำนะครับ น้ำมีเปล่าไม่รู้ ดูดีๆครับกลัวงู ขออนุญาตเข้าห้องน้ำ แป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับ บรรยากาศ มีน้ำนะครับ ก็น่ากลัวนิดนึงครับแต่ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปขี่มาก็ไม่ค่อย น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ มอเตอร์ไซค์เยอะอยู่ นอนนี่แต่ขี้บ้านร้างนะครับ ไปกลับบ้านกันดีกว่าเรา นอนนี่แต่ไปขี้บ้านร้างวาย น่ากลัว กลับดีกว่า